สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูนัทในวิชาพื้นฐานดนตรีค่ะ เด็กๆ คะในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูนัทจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องดนตรีค่ะ เครื่องดนตรีภาษาอังกฤษคือ instrument เด็กๆ รู้จักเครื่องดนตรีไหมคะ โอ้บางคนรู้จักนะคะ เช่นเปียโนใช่ไหมคะ เอ๊ะมีอย่างอื่นอีกไหมคะ มีหลากหลายชนิดมากเลยนะคะ เครื่องดนตรี และเครื่องดนตรีที่คุณครูนัทจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นั้น เป็นเครื่องดนตรีตามตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ เด็กๆจำตัวอักษรภาษาอังกฤษได้ไหมคะ มีกี่ตัวคะเด็กๆ โอ้โหจำไม่ได้แน่ๆเลย งั้นเดี๋ยวเราไปร้องเพลง ABC กันก่อนเลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next time won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next time won't you sing with me?
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆจำตัวอักษรภาษาอังกฤษได้หรือยังคะ เอ๊ะตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ 26 ตัวเลยนะคะ และสำหรับเครื่องดนตรีในวันนี้คุณครูนัทขอเพียง 8 ตัวเท่านั้นเริ่มจากตัว A B C D E F G H เดี๋ยวเราไปดูเครื่องดนตรีเลยค่ะ
A. Accordion. B. Banjo. C. Clarinet. D. Drums.
E. Electric guitar. F. Flute. G. Guitar. H. Harp.
เด็กๆจำเครื่องดนตรีได้หรือเปล่าคะ ถ้าจำได้แล้วเด็กๆลองไปเล่นเกมนะคะ คุณครูนัทมีเกมตัวอักษรที่ไปจับคู่กับเครื่องดนตรี เด็กๆลองเล่นเกมดูนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ